สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงใจดี Channel ครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Nonstop Game วันนี้นะครับพี่ลุงจะมาไกด์เรื่องของการทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับผม การทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับ พี่ลุงเนี่ยจะอธิบายปัจจัยทั้งหมดนะ เท่าที่พี่ลุงเล่นมานะครับ อย่างแรกเลยก็คือการอัปเกรดตัวละครนะครับ การอัปเกรดตัวละครนะครับ เราก็จะอัปเกรดเลเวลเพิ่มขึ้นได้นะนะครับ ตอนนี้เราก็คืออัปเกรดไปเรื่อยๆได้ถูกไหมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่เราที่พี่ลุงไม่สามารถอัปเกรดเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบไปเป็นเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบได้เนี่ยเพราะมันมีเงื่อนไขครับ ก่อนที่จะไปถึงเงื่อนไขตรงนั้นนะครับ พี่ลุงบอกก่อนเลยว่าตัวละครที่เราเพิ่งได้มาใหม่นะครับ
All zombies shall be exterminated.
เลเวลจะ น้อยมาก นะครับ แล้วเราก็ต้องอัปเกรดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ การอัปเกรดก็จะใช้เงินนะครับ ธนบัตรแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี Hero นะครับ ซึ่งธนบัตรเนี่ยได้มาจาก quest ได้มาจากการฟาร์ม auto นะครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี Hero ก็เหมือนกันนะครับ <coughs> มันได้มาจากหลาย ๆ ที่นะ ไม่ว่าเราจะไปลงตึกละฟ้านะครับ เขาวงกตลึกลับนะครับ dungeon รายวันนะครับ พวกนี้ฟาร์มได้หมดเลยนะครับ ของอะไรได้มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ลุงมาอธิบายอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้เรามาดูถึงปัจจัยในการเพิ่มความเก่งกาจของฮีโร่ดีกว่านะครับ ทีนี้พอเราอัพมาจนเลเวล max แล้วนะครับ เราจะสามารถปลดล็อกขั้นต่อไปได้นะครับ เพราะว่าแต่ละขั้นของฮีโร่นะครับ จะช่วยให้เราเนี่ยได้ skill เพิ่มขึ้น ใช่ไหมอย่างเช่น skill ที่สองนะครับ ก็ต้องใช้ขั้นสองนะ ขั้นสองอันนี้คือขั้นหนึ่งนะครับ ขั้นหนึ่งก็จะมีเพชรเม็ดเดียวนะ พอขั้นสองเนี่ยเราปลดตรงนี้ไปแล้วมันก็จะเป็นขั้นสองนะครับ เราก็จะได้ skill เพิ่มขึ้นมานะครับ ทีนี้ตัวฮีโร่นะครับที่มี skill สี่ skill นะ มันก็จะค่อนข้างเก่งกว่าปกตินะครับ เพราะว่ามันมีความได้เปรียบของ skill เยอะกว่าเดิม นะครับอย่างเช่นตัวนี้
The light of justice will burn the evil.
เนาะ ถ้าเป็นสาม skill นะครับ ปลดขั้นสามเนี่ยหรือขั้นสี่เนี่ยก็จะได้ครบสาม skill แล้ว แต่พอมีสี่ skill เนี่ยต้องปลดให้ครบห้าขั้นนะครับ ถึงจะมีสี่ skill นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าฮีโร่ที่มีสี่ skill เนี่ยมันก็จะได้เปรียบกว่าฮีโร่ที่มีสาม skill นะครับ เพราะมันมี skill เยอะช่วยเหลือเยอะกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้พอเราปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ เราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่ลุงลองอัปเกรดตัวนี้ให้ดูแล้วกัน เนาะ
The light of justice will burn the evil.
นะครับ เราก็อัปเกรดตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลเวลสามสิบนะครับ พอเลเวล max สามสิบปุ๊บ เราต้องใช้อันนี้นะครับ หินพัฒนาฮีโร่นะ กับธนบัตรนะครับ ในการพัฒนานะครับ ไปเป็นขั้นหนึ่งนะครับ พัฒนาเป็นขั้นหนึ่งปุ๊บ อ่า เราก็จะได้เราก็จะได้ status เพิ่ม แล้วก็มีเพชรเม็ดหนึ่งเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็จะอัปเกรดจากเลเวลสามสิบไปได้เป็นเลเวลสี่สิบ อ่า เราก็อัพเพิ่มขึ้นไปนะครับ อ่า ทีนี้พอเราจะอัพเลเวลเต็มแล้วนะครับ เราจะพัฒนาขั้นขึ้นนะ เราก็ต้องปลดล็อกเข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ อ่า พอขั้นสองปุ๊บ เห็นไหมครับ เราจะได้ skill เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วในการอัพขั้นแต่ละขั้นเนี่ย เราก็จะได้คะแนนก็คือหรือพลังหรือพลังโดยรวมของฮีโร่ตัวนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ อันนี้คือปัจจัยแรกนะ ก็คือการอัพเลเวลของฮีโร่นั่นเองนะปัจจัยที่สองก็คืออาวุธครับ โดยอาวุธนะครับ ถ้าเราใส่อาวุธยิ่งโหดยิ่งแรงนะครับ มันก็ยิ่งทำให้ตัวละครของเราหรือว่าฮีโร่ของเรานะเก่งขึ้นนะ โดยที่อาวุธเนี่ยมันก็จะมีการใส่เป็นเซตด้วยนะครับ อย่างเช่นเสื้อผ้านะครับ เห็นไหมครับว่าเสื้อผ้าเนี่ยพลังชีวิต เจ็ดหมื่น นะ แต่ถ้าใส่เสื้อผ้าสีทองนะสามดาวนะครับสองชิ้น ก็จะมี option นะครับ พิเศษบวกพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เยอะมากเลยนะ แล้วถ้าใส่แบบสีทองสามดาวสามชิ้นนะครับ ก็จะบวกการโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าใส่สีทองสามดาวสี่ชิ้นนะครับ ก็จะบวกพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอีก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสื้อผ้าเนี่ยก็จะมีสี่ชิ้นนี้นะ รองเท้าเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับ ที่ทุก คนต้องไปหามาหรือไปฟาร์มมาเนาะ
The light of justice will burn the evil.
มันก็จะฟาร์มได้จากบางโหมดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวพี่ลุงค่อยไปบอกทีเดียวเนาะ ใครที่ปลดล็อกมาหมดแล้วเนี่ยน่าจะน่าจะรู้แล้วแหละว่าฟาร์มจากโหมดไหนนะครับ รองเท้าเนี่ยมันก็จะมี option ต่างกันนะครับ เริ่มจากรองเท้าดาวเดียว ห่วยๆก่อนเลยเนาะ
The light of justice will burn the evil.
มันก็จะมีโบนัส damage ปะทะนะ มันจะมีโบนัสให้นะครับว่าโบนัสแต่ละแต่ละแบบเนี่ยมันจะตี จะตีตัวละครประเภทไหนแรงขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะบวกการโจมตีในบรรทัดที่สองเป็น option ที่สองนะครับ ยิ่งรองเท้าเยอะ
The light of justice will burn the evil.
สีเขียวอย่างเงี้ยมันก็จะบวกการโจมตีแรงขึ้นนะครับ รองเท้าสีฟ้าเนี่ยก็บวกการโจมตีสองร้อยแปดสิบ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ตีเนี่ยก็จะแรงขึ้นนะครับ ทีนี้วิธีการพัฒนานะครับ รองเท้าเนี่ยพอใส่ไปแล้วเนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้นะ เช่นรองเท้าสีฟ้านะครับ เห็นไหมครับ มันมันสามารถอัปเกรดขึ้นไปได้ครับ โดยการจับรองเท้าสีอื่นๆเนี่ยกินเข้าไปครับ พอกินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยจนเต็มนะครับ มันก็จะอัปเกรดไปเป็นรองเท้าสองดาวได้ พอเป็นรองเท้าสองดาวปุ๊บโบนัสเราก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้ เนาะแล้วรองเท้านี่เราสามารถถอดได้ครับ อีกอันนึงก็คือชิปนะครับ ชิปอัปเกรดเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าวิธีการอัปเกรดชิปนะครับเราจะอัปเกรดมาตั้งแต่แบบขั้นแบบต่ำๆเลยนะ นะครับ เดี๋ยวพี่ลุงลองอัพให้ดูจากตัวละครที่ยังไม่มีชิปนะอ่ะตัวนี้แล้วกัน
The light of justice will burn the evil.
นะครับ ทูตการต่อสู้แล้วกันตัวนี้ยังไม่มีชิปนะครับ อ่าเราใส่ใส่ชิปไปก่อนเลยนะครับอันนี้คือชิปที่เราใส่มาตอนแรกเลย ก็จะมีแค่ option เดียวนะครับ ทีนี้เวลาเราอัป เกรดนะครับเราจะต้องใช้
The light of justice will burn the evil.
ชิปสติปัญญานะครับซึ่งชิปสติปัญญา เนี่ยเราสามารถฟาร์มได้นะ
The light of justice will burn the evil.
เราฟาร์มได้จาก dungeon ประจำวันนะครับเราฟาร์มได้จากระบบ auto นะครับ แล้วก็จะได้จาก แหล่งอื่นๆนะครับได้จากอหอคอย นะ ประมาณนี้นะครับ
The light of justice will burn the evil.
แล้วก็อาจจะมี จากที่อื่นๆด้วยนะ วิธีการอัปเกรดนะครับ ก็คือใช้ชิปกับใช้ธนบัตรอัปเกรดขึ้นไปนะครับมันก็จะเพิ่มดาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโดย
The light of justice will burn the evil.
status ที่ได้มาในการเพิ่มดาวแต่ละครั้งจะเป็นแบบสุ่มนะ มันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากได้ status ที่ ไม่ให้สุ่มล่ะ เราก็ต้องกดล็อก คุณสมบัตินะ ครับ
The light of justice will burn the evil.
แต่พอเรากดล็อกคุณสมบัติแล้วแล้วเราจะอัปเกรดเนี่ยเราจะต้องใช้ทองในการอัปเกรดนะครับมันก็จะเปลืองเนาะ เพราะงั้นแรกๆนะครับก็อัปเกรด
The light of justice will burn the evil.
แบบธรรมดาไปก่อนนะครับนี่อัปเกรดไปเรื่อยๆนะ เห็นไหมครับมันก็จะสุ่มเปลี่ยนเป็นชีวิตแทนแล้ว อันนี้สุ่มเปลี่ยนกลับไปเป็นพลังโจมตีแล้วนะครับ ก็อัพขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อน ยังไม่ต้องรีบ กดล็อกนะครับ จนเราได้ชิปแบบสีม่วงหรือสีทองแล้วนะครับแล้วเราจะกดล็อกเราค่อยกดล็อก แล้วเราค่อยใช้
The light of justice will burn the evil.
ทองในการอัพนะแต่ว่า ยิ่งชิปเนี่ยมีดาวเยอะขึ้นนะครับแล้วเราล็อกคุณสมบัติไว้เรายิ่งใช้ทองในการอัพเยอะขึ้นนะ ก็ ต้องแลกกันนะครับกับความเก่งกาจนะครับ
The light of justice will burn the evil.
โอเค ปัจจัยถัดไปนะครับก็คือ พันธะฮีโร่นะครับซึ่งพันธะฮีโร่เนี่ยเป็นการเอาตัวละครนะครับที่กำหนดไว้นะตามจำนวนนะครับ ลงไว้ในทีมเดียวกันนะครับเราก็จะได้พันธะฮีโร่ซึ่งพันธะฮีโร่เนี่ยจะได้ buff นะครับ เช่นทูตการต่อสู้นะ ถ้าเอามาถ้าเอามาใส่ไว้ในทีมเดียวกันกับวิกตอเรียกับฟินิกซ์นะครับ เราจะได้พันธะฮีโร่ที่ชื่อว่าสาวน้อยสายฟ้านะครับ buff นี่ก็คือจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกให้กับสมาชิก ที่อยู่ในพันธะเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ speed การโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือข้อดีเนาะ นะครับ ซึ่งฮีโร่บางตัวเนี่ยมีพันธะสองอันนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกพันธะหนึ่ง ส่วนฮีโร่บางตัวก็จะมีพันธะแค่พันธะเดียวนะครับ ซึ่งพันธะนี้เนี่ยมันเป็น buff พิเศษเนาะ นะครับ บางพันธะก็ buff ทั้งทีมเลยนะครับ อย่างเช่น พันธะของตัวนี้นะครับ มุซาชินะ เมื่อลงคู่กับฟลักนะครับบลักบลัก เพื่อเมื่อลงคู่กับบลักนะครับ ก็จะได้พันธะที่ชื่อว่าดาบใส่จิตวิญญาณครับ อ่าเรา buff นี้เนี่ยจะทำให้ damage skill ฮีโร่ของฝ่ายเราทั้งหมดนะครับ เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือฝ่ายเราทั้งหมดจะใช้ skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อันนี้คือดีมากเลยนะครับ อ่า แล้วก็ อันต่อไปนะครับ มันเป็น มันเป็นการพยากรณ์นะ ซึ่งอันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับ อันนี้พี่ลุงขอข้ามไปก่อน เดี๋ยวพอปลดล็อกแล้วพี่ลุงจะมารีวิวให้อีกทีนึงเนาะ ซึ่งการจะปลดล็อกเนี่ยมันต้องแบบฮีโร่สิบดาวนะครับ โอ้โห ซึ่งมันแบบอีกไกลเลยอะ ตอนนี้ก็ไปอันสุดท้ายนะครับ ก็คือ skin ครับ skin เนี่ยสำหรับสายเติมเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเติมได้เนี่ยมันก็จะโหดกว่าชาวบ้านเขานะ แต่ถ้าเกิดสายฟรีนะครับ ก็รอทำกิจกรรมนะ ครับ อย่างเช่นตัวนี้นะทูตการต่อสู้นะครับ
The light of justice will burn the evil.
จริงๆทูตการต่อสู้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวแบบ มันจะเป็นตัวนี้ นะครับ ทูตการต่อสู้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ อันนี้คือทูตการ
The light of justice will burn the evil.
ต่อสู้นะครับในในในตอนปกตินะ นะครับ ทีนี้พอใส่ skin นะครับ ใส่ skin เข้าไป ก็ เลยกลายเป็นมีภาพ
The light of justice will burn the evil.
แบบนี้นะครับ ซึ่ง skin เนี่ย skin มันก็จะมีชื่อนะครับ เป็นแม่ชีนอกรีต และ skin ก็จะมี status พิเศษเพิ่มให้ด้วยนะครับ เช่น อย่าง skin แม่ชีนอกรีตเนี่ยจะเพิ่มการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพิ่มพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มการได้รับ damage นะครับ ก็คือการปกป้องการได้รับ damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ย ถ้าเกิดว่ามันมาจากตัวเลขที่มันเยอะๆเนี่ย มันถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ลองดูตัวอย่างนะ ตัวที่อัพไปแบบถึงแบบสองดาวแล้วนะครับ อย่างตัวหมีเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน นะ ก็คือ ห้าพัน นะ เยอะเหมือนกันนะ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าหมื่น ใช่ไหมครับ หรือว่าพลังโจมตีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพันหกร้อย ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวเต็ม อ่า เต็มเต็มมันคือ สองหมื่นหกพัน นะ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองพันหกร้อย นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย ก็คือเพิ่มพลังโจมตีขึ้นอีก หนึ่งพันสามร้อย ฟรีๆเลย เยอะไหม เยอะนะ พี่ลุงคิดว่าเยอะนะ ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ ตัวละครนะครับ ก็จะมีการ อัปเกรดนะครับเพิ่มขึ้น
Light of apocalypse shall silence everything.
ประมาณนี้ เนาะ แล้วก็ตัวไหนที่มันมี skin เนี่ยมันก็จะเราก็สามารถดูตัวอย่างได้นะครับ ว่าเออมันมี skin ขึ้นมาเนาะ
Light of apocalypse shall silence everything.
ส่วนวิธีการซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องไปดูกันนะครับ ว่าซื้อได้ที่ไหนบ้าง อันนี้เดี๋ยวพี่ลุงไป ถ้าพี่ลุงรู้เนี่ยเดี๋ยวพี่ลุงมาอัปเดตให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ อีกอันนึงนะครับที่อยากจะบอกไว้นะครับ
Light of apocalypse shall silence everything.
ก็ คือเรื่องของการวางแผนตัวละครนะครับ เพราะว่า ตัวละครนะครับ ถ้าเราอยากจะ เลเวลเต็มนะครับ แล้วเราจะอัพปลด limit อันนี้คือ max แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราจะปลด limit ขึ้นไปนะครับ เราจะต้องใช้ตัวละครที่ซ้ำกันนะครับ มันถึงจะปลด limit ได้นะ อ่า อย่างเช่นตัวเมื่อกี้นี้อย่างตัวนี้นะครับ <coughs> เห็นไหมครับว่าห้าดาว พอจะปลด limit ไปเป็นดาวม่วงนะครับ เราจะต้องใช้ตัวละครตัวเดิมนะครับ ที่เป็นตัวเดียวกันหนึ่งตัวนะ แล้วก็เป็นตัวละครห้าดาวนะครับ ในในเผ่าเดียวกันตัวไหนก็ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ เราถึงจะได้ ตัวละครตัวตัวตัวดาวม่วงมานะครับ ซึ่งตัวละครตัวดาวม่วงเนี่ยข้อดีคือ ระดับขั้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่งครับ ปกติเรามีแค่ห้าขั้นใช่ไหมครับ เลเวลเต็มที่หนึ่งร้อยนะ พอเรามีดาวเพชรเพิ่มขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเป็นหกขั้นใช่ไหม เราจะ อัพเลเวลได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ พร้อมกันนั้นเนี่ย skill เนี่ยก็จะเป็นเลเวลสองนะครับ เลเวลสองเนี่ยทำให้ skill แรงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ในเลเวลหนึ่งเนี่ย skill มันก็จะเบาลงนะ อ่าเดี๋ยวพี่ลุงเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อ่าขอออกมาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เมื่อกี้นี้คือตัวลึกลับใช่ไหม
I alone determine my destiny.
อ่า นี่ อันนี้คือขั้นหนึ่งนะ โจมตี สองร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าอันนี้นะครับ แม่นยำเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา critical เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอเป็นขั้นสองนะครับ แม่นยำจาก สิบห้า ก็เพิ่มเป็น สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะมองว่า เอ๊ะ มันเพิ่มน้อยจังพี่ลุงมันจะคุ้มเหรอ แต่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ มันเพิ่มขึ้นมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะ อย่าลืมนะ มันเพิ่มหนึ่งคือมันเพิ่มขึ้นมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะ สองดาวม่วงเนี่ยมันทำให้เราอัพเลเวลเพิ่มขึ้นได้อีก ยี่สิบ เลเวลนะครับ ซึ่ง ยี่สิบ เลเวลนั้นเนี่ย เราก็จะได้ status เพิ่มขึ้นอีกนะ นะครับ แล้วทุก skill เนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีนะ เพราะงั้นเนี่ย ตอนเริ่มต้นนะครับที่เราเนี่ยจะ เลือกตัวละครนะครับ พี่ลุงก็แนะนำว่าให้วางแผนดีๆนะ <coughs> วางแผนว่าเราจะหาตัวละครตัวนี้ซ้ำได้จากที่ไหน นะครับ เช่นบางทีมันมีกิจกรรมนะครับ ช่วงแรกๆ มันจะมีกิจกรรมแจกตัวมูซาชิอย่างเงี้ย อันนี้คือเราได้ตัวมูซาชิซ้ำได้แน่นอนนะครับ แล้วหลังๆเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมพวกนี้โผล่มานะครับ รางวัลใหญ่รูเล็ตเสี่ยงโชค ถ้าเราทำตามเงื่อนไขนี้ได้ครบหมดนะ เราก็จะสามารถรับตัวละครตัวนี้มาได้นะครับ พอรับตัวละครตัวนี้มาได้แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเปิด อ่ากิจกรรมที่สองก็จะเปิดนะครับแล้วเราทำเงื่อนไขครบอีกเราก็จะรับตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ อันนี้คือโอกาสที่เราจะได้รับ ตัวละครขึ้นมาสำหรับสายฟรีนะ สำหรับสายเติมเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับก็คือเติมเงินเข้าไปเติมก็คือจบ นะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยก็ต้อง วางแผนให้ดีนิดนึง นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับมันก็จะมีของให้ในทุกๆวันนะครับแล้วก็วางแผนให้ดีนะครับอีกอันนึงที่พี่ลุงแนะนำก็คือร้านค้าลึกลับครับ ร้านค้าลึกลับเนี่ยมันจะมีหลายร้านใช่ไหมมันจะมีร้านสถานีกู้คืน ตรงนี้เนี่ยจะมีฮีโร่นะครับในแต่ละเผ่านะ ซึ่งเป็นฮีโร่แบบห้าดาวนะครับ ซึ่งเราสามารถแลกได้ ฟรีๆนะครับจะบอกว่าฟรีก็ไม่เชิงเพราะเราเอาตัวฮีโร่ที่เราไม่ได้ใช้มาย่อยนะครับแล้วเราก็มาแลก นะครับแต่ว่าข้อดีคือพอเรากด refresh แล้วเนี่ย เรายังได้ฮีโร่ตัวเดิมซ้ำอยู่นะครับ มันทำให้เราแลกฮีโร่ซ้ำได้สองตัวเราก็จะเป็นดาวม่วงได้แน่นอน นะครับ อีกอันนึงก็คือร้านการค้าทดสอบนะครับอันนี้เมื่อเราจะได้มาเมื่อปลดล็อกโหมดทดสอบแล้วนะ อันนี้ก็จะมีฮีโร่ให้เหมือนกันเราก็มาแลกฮีโร่ได้ในนี้นะครับซึ่งฮีโร่เนี่ยก็จะเป็นตัวเดิมเหมือนกัน นะครับ ใครที่อยากจะเล่นตัวไหนเผ่าไหนนะครับก็วางแผนดีๆนะครับว่าแต่ละตัวที่มันแจกฟรีในเนี้ยที่มันแลกฟรีได้เนี่ยมันมีพันธะฮีโร่หรือเปล่านะครับถ้ามีพันธะฮีโร่เนี่ยก็น่าสนใจนะครับวางแผน เพื่อให้ตัวเราเนี่ยเก่งขึ้นได้พันธะฮีโร่นะครับได้ buff เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือร้านค้ากิลนะครับ พอเราเลเวลถึงปลดล็อกโหมดกิลแล้วเนี่ย <coughs> ให้เข้ากิลไว้นะครับ เพราะว่าในกิลเนี่ยมันจะมีร้านค้ากิลนะเราสามารถมาแลกฮีโร่เพิ่มได้นะครับ เนี่ยพี่ลุงก็แลกแมรี่กระหายเลือดไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวก็รอเวลา refresh นะ นะครับถ้าเราจะ refresh เองเราต้องเสียแต้มตรงนี้ ยี่สิบเค นะครับก็คือ สองหมื่น แต่ถ้าเรารออีกเก้าวันนะครับเราจะสามารถ refresh ตรงนี้ได้ฟรีนะพอ refresh ไปแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นฮีโร่ตัวเดิมนี่แหละครับ เราก็สามารถกดแลกได้อีกครั้งหนึ่ง พอเรามีฮีโร่ตัวเดิมสองตัวนะเราก็จะปลดล็อกเป็นดาวม่วงได้แน่นอนนะครับ ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ดาวม่วงแรกครับที่ต้องมีฮีโร่ตัวเดียวกันสองตัว พอเป็นดาวม่วงที่สองนะครับเราจะขึ้นดาวม่วงสองนะ เราต้องใช้ตัวละคร ห้าดาวนะครับในเผ่าเดียวกันตัวไหนก็ได้ห้าตัวครับ แล้วก็ หินอัปเกรดเวลฮีโร่นะครับหินพัฒนาฮีโร่อีก สี่พันห้าร้อย นะครับเราก็จะได้เป็น มูซาชินะครับสองดาวม่วงนะ พอเป็นสองดาวม่วงแล้วนะครับ skill แรกเนี่ยมันจะเป็น skill สามนะ นะครับ skill แรกมันจะเป็น skill สาม แล้วก็ตัวละครเนี่ยก็จะ up level ไปได้อีก นะครับอย่างตรงเนี้ยหนึ่งดาวม่วงเนี่ยมันได้หนึ่งร้อยสี่สิบเวลใช่ไหมครับ พอเป็นสองดาวม่วงนะครับเราจะ up ได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเวลหนึ่งร้อยหกสิบนะ มันทำให้ status ตรงนี้ของเราเนี่ยไปไกลขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะพัฒนาไปเป็นสามดาวม่วงล่ะ นะครับ สามดาวม่วงเนี่ยเราต้องใช้ตัวละครหนึ่งดาวม่วงหนึ่งตัวนะ แล้วก็ต้องใช้ ตัวละครที่เป็นห้าดาวนะครับในเผ่าเดียวกันตัวไหนก็ได้ห้าตัวนะครับ แล้วก็หินพัฒนาฮีโร่อีก หกพัน นะครับ ทีนี้พอเป็นสามดาวแล้วนะครับเราก็จะอัพเลเวลได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบพร้อมทั้ง skill เนี่ยเป็นเลเวลสาม สอง skill นะ นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะวนไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นขั้นตอน ของการพัฒนาฮีโร่เนาะ ทีนี้มันจะมีเงื่อนไขบางอย่างนะครับเช่นตัวนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะอัพเลเวลไปเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับเราจะต้องมีฮีโร่สี่ตัวอัพให้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แปลว่าเมื่อเราได้ทีมฮีโร่ที่เราใช้แล้วนะครับเราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวละครเนี่ยให้มันใกล้ๆกันนะครับ อ่า ใกล้ๆกันอีกอันนึงนะครับที่เป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะก็คือ buff ทีมครับหรือว่าโบนัสทีมนะ <coughs> นอกจากเราจะต้องวางแผนในเรื่องของการพันใช้ตัวละครที่มีพันธะ พันธะฮีโร่แล้วนะครับ เรายังต้องดูโบนัสทีมด้วยนะครับ เพราะว่าโบนัสทีมเนี่ยจะช่วยเพิ่ม buff ให้กับเราฟรีๆอีกเช่นกันนะครับเช่น ถ้าเราใช้เผ่าจักรกลนะครับห้าตัวเลยนะ เราจะได้รับโบนัสตามนี้เลยนะครับเราจะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อัตราแม่นยำเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าเราใช้ ตัวเผ่าทหารชีวภาพเราก็จะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือ buff ค่อนข้างจะดีนะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะผสมเผ่านะครับก็มีวิธีการผสมอีกสามวิธีนะครับ อย่างแรกเลยก็คือรุ่งอรุณห้าสีนะ ก็คือใช้เผ่าละหนึ่งตัวนะครับในทีมนะห้าตัวนะ ก็จะได้ โบนัสรุ่งอรุณห้าสีนะครับบวกพลังชีวิต สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกการโจมตีอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าเรามีตัวที่ซ้ำกันแค่สามตัวนะแล้วก็อีกสองตัวนะครับเป็นเผ่าเดียวกันนะครับอย่างพี่ลุงเนี่ย เป็นเผ่าเป็นเผ่ายีนนะครับ เผ่ายีนสามตัวนะครับแล้วก็เป็นเผ่าชีวภาพสองตัวนะครับ พี่ลุงก็เลยได้โบนัสนะครับตรีศูนย์ นะครับ ได้พลังชีวิตนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับเขาจะมีบอกเลยว่า ต้องใช้ฮีโร่คุณสมบัติเดียวกันก็คือเผ่าเดียวกันสามตัว นะครับแล้วก็ฮีโร่ที่มีคุณสมบัติ เผ่าเดียวกันอีกสองตัวนะครับถึงจะได้รับโบนัสนี้นะ นะครับแล้วพี่ลุงก็พยายามจะหานะครับ ตัวละครตัวใหม่นะครับมาเปลี่ยน เพราะว่าพี่ลุงจะเอาโบนัสคณะดนตรีสี่คนนะครับ อันนี้เราจะต้องใช้นะครับฮีโร่เผ่าเดียวกันสี่ตัวนะแล้วอีกตัวหนึ่งเป็นเผ่าอะไรก็ได้นะครับหนึ่งตัว นะครับที่ต่างกันจากสี่ตัวแรกนะ buff ที่ได้ก็คือจะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนาะ นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยในทีมเนี่ยพี่ลุงจะได้พันธะฮีโร่พันธะเดียวนะครับก็คือพันธะอันนี้นะ damage skill ฮีโร่ฝ่ายตนเองเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาจากมุซาชิกับบลัคนั่นเอง นะครับ แล้วมันก็มีพันธะอื่นๆนะครับที่ยังไม่เปิดใช้นะ อยู่อีกเยอะเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เลยบอกให้เพื่อนๆและน้องๆนะครับเลือกพันธะฮีโร่ให้ดีแล้วกันนะ ส่วนของพี่ลุงนะครับ กำลังจะเปลี่ยนไปใช้พันธะฮีโร่ของทีมชีวภาพนะครับ ที่ชื่อว่าพันธะ
Bloom for me.
ระเบิดร่างซอมบี้นะครับเพราะว่าพี่ลุงไปกดตัวนี้มานะไปกดแม่ไม้ดำมานะครับไปกดแมรี่กระหายเลือดมาแล้วก็ไปกดยมทูตมานะครับ ตอนนี้ก็จะรอกดแม่ไม้ดำซ้ำอีกตัวหนึ่งเพื่อปลดดาวม่วงนะครับแล้วก็กดแมรี่กระหายเลือดซ้ำอีกตัวหนึ่งเพื่อปลดดาวม่วง นะครับก็รอให้ร้านค้า reset นะ ก็จะได้สามตัวนี้ไปปลดดาวม่วงได้นะครับตอนนี้พี่ลุงปลดยมทูตดาวม่วงไปเรียบร้อยแล้วนะ โบนัสที่ได้นะครับพันธะที่ได้ก็คือระเบิดร่างซอมบี้นะครับ ข้อดีก็คือเมื่อศัตรูตายนะครับจะสร้าง damage ให้กับเป้าหมายศัตรูทั้งทีมเลยนะครับ โดยเป็น damage เนี่ยใช้ขีด จำกัดเป็นค่าชีวิตของผู้ตาย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วฮีโร่แต่ละตัวเนี่ย มันมีพลังชีวิตค่อนข้างเยอะครับทุกคน นะครับยิ่งฮีโร่แบบเลเวลเยอะๆอย่างเงี้ยในตอนที่แบบสองดาวอย่างเงี้ยดูพลังชีวิตดิครับ ห้าแสน damage สมมุติว่าพี่ลุงฆ่าตัวนี้ตายไปแล้วได้พันธะพิเศษใช่ไหม damage เป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิต ห้าแสน นะครับโห damage มันก็เป็นแบบแสนสองแสนเลยเนาะ แล้วมันก็ระเบิดทีเดียวทั้งทีมฝั่งตรงข้ามเลยนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็พี่ลุงก็เลยบอกว่าลองดูแล้วกันนะเราชอบพันธะอันไหนเราก็ใช้อันนั้นนะครับเอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีอะไรที่พี่ลุงตกหล่นไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆแล้วน้องๆคนอื่นที่เล่นเกมนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าพี่ลุงเนี่ย อาจจะมีตกหล่นอะไรไปบ้างในบางอย่างในบางเรื่องนะครับ ก็อย่าว่ากันเลยแล้วกันนะครับเพราะพี่ลุงเนี่ยก็ พยายามจะแชร์ในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจนะครับแล้วก็พยายามจะแชร์เพื่อให้เพื่อนๆและน้องๆที่เล่นไม่ได้หรือเล่นไม่เป็นหรือว่าเล่น ยากเนี่ยพยายามให้มีข้อมูลในการเล่นเกมได้สนุกแล้วก็สายฟรีเนี่ยจะได้อยู่รอดได้นะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย